สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ iPhone สิบสี่ ครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile นะครับทุกคน ก่อนจะเล่นเกมให้ทุกคนดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกัน iPhone สิบสี่ test คะแนน AnTuTu ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ test ออกมาได้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น ครับทุกคน ก็ถือว่าแรงใช้ได้ครับ มาพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม iPhone สิบสี่ เครื่องนี้ผมกดซื้อมาได้ในราคาหมื่นกลางๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากเลยเนาะสำหรับคนที่อยากได้ iPhone มาไว้ใช้งานสักหนึ่งเครื่อง ใช้แบบยาวๆ สามสี่ ปีได้แบบสบายๆ ตัว iPhone สิบสี่ เนี่ยราคาดีก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ลำโพงดีมากเลยนะตัวนี้ผมชอบมาก โอเคครับ เข้าเกมมาแล้ว ตัวชิปของเขาเป็นตัว Apple เอ สิบห้า Bionic นะครับทุกคนควบคุมเนี่ยแน่นอนครับ Gyroscope มีให้เปิดใช้งานอยู่แล้ว แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ตัวตั้งค่ากราฟิกเนี่ยกำหนดเองเนาะผมก็จะปรับไว้ที่ลื่นไหลแล้วก็ frame rate ไว้ที่สูงสุดนะครับสำหรับการเล่นในครั้งนี้ แต่ถ้าเราลองปรับแบบอื่นล่ะ ได้แบบไหนบ้างอ่าปรับกราฟิกมาที่ลื่นไหล frame rate ยังอยู่ที่สูงสุดนะ สมดุลก็ยังอยู่ที่สูงสุด คมชัดเนี่ยอ่ายังอยู่ที่สูงสุดครับ เอช ดี อาร์ เอช ดี ยังอยู่ที่สูงสุด คมชัดมาก เอช ดี อาร์ ก็ drop ลงมาที่สูงมากเนาะ ปรับไปคมชัดสูงสุด เอช ดี อาร์ ยังไม่ได้นะครับทุกคน ก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่าผมก็จะปรับประมาณนี้นะ ลื่นไหลมากแล้วก็สูงสุดนะครับสำหรับการเล่นในครั้งนี้ สีสันสดใส แล้วก็ตัวเสียงและการสั่นเนี่ยก็จะเป็นสูงมากนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ ก็สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว iPhone สิบสี่ นะครับ เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ก็ประมาณปี สองห้าหกห้า นะครับ ผ่านมาแล้ว สาม ปีนิดๆครับผม ก็เครื่องมือหนึ่งยังมีวางจำหน่ายนะครับทุกคน ก็ถือว่าขายยาวนานมากๆเลย ในหน้าเว็บ Apple เนี่ยเขาไม่มีแล้วนะ แต่ว่าร้านค้าที่เป็นร้านค้า Official ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ อย่างเช่น ร้านค้าในแอปออนไลน์เป็น Apple แบบ Flagship Store อย่างเงี้ยก็ยังมีเครื่องมือหนึ่งวางจำหน่ายอยู่เนาะ หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายที่แบบเป็น คอม เซเว่น เอส พี วี ไอ อย่างเงี้ยก็เขายังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับเครื่องมือหนึ่งแล้วราคาดีด้วยนะครับ บางคนก็กดได้ถูกกว่าราคาที่ผมซื้อมาอีกก็มีเนาะ หน้าจอก็ หกจุดหนึ่ง นิ้วครับสำหรับคนที่ย้ายมาจาก iPhone สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย อันนี้ไม่ไม่ไม่ห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเขาหน้าจอประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่แบบย้ายมาจากหน้าจอใหญ่ๆอ่ะจากฝั่ง Android มาแบบเป็นตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงเนาะเพราะว่าหน้าจอมันไซส์ต่างกันนะครับโอ้โห gyro แบบเนี่ยครับ gyro ดีมาก ภาพสวยคมดีมาก ตาเล็กก็เนียน smooth ดีมากนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ จอสวยทัชดีครับทุกคนไม่ต้องกังวลเลย และตัวนี้นะผมก็งงเหมือนกันผมเล่นตัวเกม อาร์ โอ วี ไปเนาะตัวเกม อาร์ โอ วี เนี่ยคือร้อนเลยนะ ขอบร้อนฝาหลังร้อนนะครับแต่พอมาเป็นตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยแค่อุ่นๆมือครับตามขอบตามฝาหลังแค่นั้นเองโคตรชิลเลยอ่ะอันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรเนาะเป็นที่น่าจะเป็นตัวที่ซอฟต์แวร์ตัวเกมของเขานั่นแหละ หลังๆมา PUBG Mobile ก็ทำออกมาได้ได้ดีเหมือนกันในเรื่องการควบคุมความร้อนจัดการความร้อนของเขานะครับ ลำโพงแน่นอนครับเสียงแบบมีมิติรายละเอียดครบดีอยู่แล้วลำโพง iPhone เนี่ยผมผมชอบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรุ่นถูกรุ่นแพงของเขา iPhone คือแบบลำโพงดีมาก รายละเอียดครบมิติดีนะครับทุกคน ตาเล็กก็นี่ครับ เนียน smooth ดี ดังนั้นใครที่มีงบประมาณหมื่นกลางๆนะครับไม่ว่าจะย้ายมาจากฝั่ง Android อยากมาลองใช้ iPhone หรือว่า อัพขึ้นมาจากพวก iPhone สิบเอ็ด iPhone X อย่างเงี้ยผมว่าตัว iPhone สิบสี่ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แล้วตัวพอร์ตเนี่ยเราสามารถใช้ตัวพอร์ตเดิมของเราที่เรามีอยู่ได้เนาะยังเป็นพอร์ต Lightning อยู่นะครับทุกคน โอ้โหอย่างลื่นนะจริงๆเนี่ยครับ gyro ดีมาก touch ลื่นสัมผัสลื่นเกมก็เนี่ยครับมีความลื่น โอ้ไม่ผิดหวังครับทุกคนแนะนำครับแนะนำมีงบประมาณนี้แนะนำเลย สิ่งที่ผมชอบนะความร้อนนี่คือคุมได้ดีมาก จริงๆจัดการได้ดีโคตร ถ้าเทียบกับการเล่นตัวเกม อาร์ โอ วี นะ อืม เสียงก็ก้องแก้งก้องแก้งชัดเจนดีครับ โอ้โหเก็บกันหน้ามืดเลยทีเดียว เก็บไปลูกพ่อ เนี่ยครับ gyro ใช้งานได้ดี ทัชดีสวยคมดี เพื่อนเราตายยังยังไม่มีใครตายโอเค เฮ้ยมีมีล้อรถมามีล้อรถมา มาสิมาสิ พร้อมเสมอเมื่อเธอ จัดให้เลยแหละ เนี่ยครับ ลื่นไหล smooth ดีมากโอ้โห การสัมผัสอะไรต่างๆคือคือดีมากครับคือดีมาก ไปกันต่อ วิ่งเข้าวงเราเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคนความร้อนยังแบบ คือดีมากอะเอาจริงๆความร้อนดีมาก คุมแล้วก็จัดการได้ดีโคตรเลยอะ โอ้โห นี่ครับทุกคน ประมาณนี้เนาะ ใช้ได้ไหม ผมว่าใช้ได้เลยนะ เนี่ย ไจโรดี เล่นลื่นไหลดีนะครับ แนะนำครับ แนะนำ แนะนำ ใครมีงบประมาณเหมือนกลางๆ อยากได้ iPhone มาไว้ใช้งานสักหนึ่งเครื่อง อาจจะไม่ได้เล่นเกมเอามาไว้ใช้งานทั่วไปก็อย่างที่ทุกคนทราบว่าในส่วนตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนาะ ก็คือเราสามารถที่จะอัปได้แบบยาวๆอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็ใช้งานไปแบบไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนมือถือ เดี๋ยวซอฟต์แวร์ธนาคารไม่ให้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แล้วในเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย iPhone ก็ โอ เอส ของเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนั่นแหละครับ เนียนลื่นไหล smooth ดีมาก โอ้โห ตกลงกลางน้ำไปเหรอ มีเรือไหมล่ะเนี่ย แล้วจะไปเอายังไงล่ะเนี่ย ว่ายน้ำไปเอา โดนเขายิงตายพอดี นะ ควันขึ้นละ ผมต้องวิ่งเข้าโกดังก่อน เพราะว่า นะระเบิดมาแล้ว ระเบิดมาแล้ว มาทีนี้เสียวหัวเลย โอ้โห อย่างน่ากลัว ก็โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปเนาะสำหรับตัว iPhone สิบสี่ นะครับผมลองเล่นเกม PUBG Mobile ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ายังเล่นได้ เนี่ยครับ คือดีมาก ความร้อนคุมได้ดี จัดการได้ดี ความลื่นไหล ความ smooth ก็ มีมาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมครับผม ใครที่แบบอยากได้หรือว่ากำลังสนใจอยู่แนะนำเลยครับ คือเล่นได้ดีมาก ไม่ต้องกังวลเลยครับผม โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ